สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องต้อมเบสนะครับวันนี้ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีผ้ามาเบิ่งคอนเสิร์ตอยู่อยู่ไสนะ
บ้านม่วงครับ
บ้านม่วง
LoveLy Hill หุบเขาแห่งรัก
หุบเขาแห่งรักนี่ครับ มากับพี่อ่ำฟรีแบนด์บด สเนี่ยหายเห็นหรอบ่
ยังอยู่ เอามาให้อยู่
โอเค นี่มาถึงแล้วครับ อยู่หลังเวที เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ โอ้ บรรยากาศดีมาก
แววตาคู่นั้นนะครับ ถ้ายังฟังแล้วก็จำไม่ได้ ผมกลับไปอยู่ไร่แล้วผมก็เขียนเพลง แต่ตอนนั้นไร่ยังไม่ได้เตรียมตัวเลยนะครับก็ไปกางเต็นท์นอนอยู่ในไร่แล้วก็ นึกออกก็จุดเทียน จุดเทียนเขียนไปทีละประโยคทีละประโยคไปนะครับ เดี๋ยวจะร้องให้ฟังก่อน
คนดี ว้าวว้าว ว้าวว้าว ว้าว
ก่อนจากกันไป เหลือไว้เพียงคำสัญญา ที่ชานชาลา ส่งเธอขึ้นบนรถไฟ หากใจยามนี้ความรักยังมีมากมา
ต้นฉบับมาเอง
ย รักด้วยหัวใจฝากไว้เพียงคำสัญญา หากเอ่ยคำลา น้ำตาฉันคงต้องหลั่ง เรื่องราวความหลัง จดจำทุกลมหายใจ แต่ในวันนี้ความรักที่มาจากไป สิ้นเสียงรถไฟ ฝากไว้เพียงรอยน้ำตา วอ ขอวอนพระจงคุ้มครอง ให้เราทั้งสอง กลับมารักกันอีกคน ตราบจนอาทิตย์ลับไปไร้ความมืดมน ให้ฝน ควรให้ยิ่งสงสารรักแล้วยิ่งทรมาน น้ำตามันตกข้างใน เลิกกันวันนี้ ให้เขากลับตัวกลับใจ ยอมรับเป็นผู้แพ้ ไป ฟ้าคงอภัยให้เธอ